เมนูวันนี้ขอนำเสนอข้าวปุ้นน้ำงัวกับยำปูม้าจ้ะพี่น้อง น้ำงัวสูตรนครพนมเด้อค่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันจ้า ตอนแรกว่าสิบ่ได้ไปตลาดซ้ำหญิง ฝนมันตกเทลงมาหว่างบ่ายหั้น ตกลงมาแฮงๆนะคะ ก็เลยเป็นบรรยากาศลมเย็นๆ บรรยากาศเย็นๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ก็เลยคุยกันกับเพื่อนสาว มึงตำส้มกินป่ะซั้นดอก ก็เลยพากันไปแมคโครเนาะจ้ะ ได้ปูม้ามานะคะ ก็เลยสิเอามายำจ้ะพี่น้อง ยำใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้อันนี้สิเป็นหน่อไม้อัดปี๊บเนาะจ้ะ หญิงแฮกกี้เอามาให้นะคะ เพื่อนสาวก็ชวนทำข้าวปุ้นน้ำงัวเนาะจ้ะ แม่นไผเคยกินบ่หญิง ข้าวปุ้นน้ำงัวนะคะ เป็นแบบน้ำของเนื้องัวเนาะค่ะ ได้เนื้อเศษโคขุนมาแต่แมคโครจ้ะพี่น้อง สิมาเฮ็ดน้ำซุปต้มใส่เล้งกินแซ่บๆจ้ะ มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นมาเตรียมเครื่องยำก่อน สิเฮ็ดสองอย่างจ้ะมื้อนี้พี่น้อง ก็สิมียำปูม้าแล้วก็ข้าวปุ้นน้ำงัวเนาะค่ะพี่น้อง ถามว่ามันเป็นแบบใดนะคะ มันก็จะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าเส้นที่เขาใส่น่ะจะเป็นเส้นขนมจีนเนาะค่ะ ขนมจีนก็สิเป็นขนมจีนของเฮาเองนะคะ เส้นขนมจีนอบแห้ง กินนัวครัวบ้านๆเนาะค่ะ ปรุงน้ำซุปจ้ะพี่น้อง ใส่รากผักชี ใส่ข่า ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่เล้งที่เฮาต้มล้างมันเมือกมันออกแล้วเนาะค่ะ ก็สิเอามาต้มน้ำซุปแบบนี้เลยนะคะ มาหั่นขึ้นฉ่ายหั่นอะไรเตรียมไว้จ้ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดกินหม้อใหญ่ๆเลยจ้ะ มื้อนี้กินจุ่มกินซุมอีกคือเก่าจ้า ใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ หั่นมะเขือเทศไว้เนาะค่ะ ไว้ถ้าไปเทลงหม้อนะคะ กะว่าหม้อเดือดทุกอย่างเปื่อยนะคะ มาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยจ้ะ บัดทีนี้ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ใส่ผงพะโล้นะคะ ผงพะโล้นี่ก็ใส่แล้วแต่มักความเข้มข้นเนาะค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้เป็นหน่อไม้ต้มอัดปี๊บนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ส่ำนี้จ้ะหญิง โคเลโคเล รอทุกอย่างเปื่อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ง่ายบ่พี่น้อง ไผบ่เคยกินไปเฮ็ดกินเด้อค่ะ ถือว่าหาซื้อยากนะคะ ระหว่างที่ต้มอยู่หั่นรอเนื้อเปื่อยนะคะ เฮาก็มาเตรียมเครื่องตำจ้า วันนี้ปูม้าหนึ่งถุง ปูม้าถาดนี้ราคา 89 บาท หญิงถูกๆนะคะ พอซื้อมายำมากินอยู่จ้ะพี่น้องจ้า มากินแบบยำแบบจวดจ้าดฟาดบึ้ม เฮ็ดแบบเผ็ดสะเดิดเลยนะคะ อันนี้โรยมะระลงไปนี่คือความชอบส่วนตัวเด้อ หญิงมักแบบเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็ต้องตัดขมแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ หญิงเอ้ย เว้าหลาย บ่เว้าหลายยายห่าง ยำของเฮามื้อนี้แบบโอ้ รสชาติจวดจ้าดฟาดบึ้มเผ็ดสะเดิดเด้อพี่น้องเด้อ ฉันกินในไลฟ์สดหาว่าโพดโพ จักเป็นหยังเด้หญิง คันว่าไลฟ์สดไลฟ์หยังก็เป็นอยากไออยากจาม เป็นอยากสะมุงสะมักไปจังสันโลด นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่เลือดนำเด้อจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายลืมถ่ายให้เบิ่ง ก็ขอว่าความว่าอากาศมันร้อนมันอ้าว ตอนแรกก็ผันคือว่าฝนตกอยู่นะคะ ตกแล้วผันร้อนผันอ้าว มื้อนี้เฮาลวกเส้นขนมจีนอบแห้งของเฮาสี่ห่อจ้ะพี่น้อง แบบจุกๆเลยนะคะ ก็จะมีผักบุ้งลวก มีเส้นขนมจีน มีถั่วงอก มีโหระพา มีพริกจี่ น้ำจิ้มนี่กะเคยเฮ็ดให้เบิ่งในก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหลายรอบแล้วเด้อค่ะ สูตรน้ำจิ้มจะมีกะปิ มีซอสพริก แล้วก็โรยถั่วป่นไป กินกับพริกจี่เข้ากัน เข้ากันนะคะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เป็นเครื่องกับเครื่องแกล้มเครื่องเคียงเนาะจ้ะ นี่หน้าตาข้าวปุ้นน้ำงัวของเฮาก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ รสชาติเป็นแบบใดว่าติ คล้ายๆ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าจะมีความหวานของน้ำกระเทียมดอง แล้วก็จะมีความเปรี้ยวของมะเขือเทศ ก็คือบ่ต้องปรุงยากเนาะจ้ะ เฮ็ดกินหม้อใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ กินกันสามสี่คน โทรชวนแฮกกี้แล้วค่ะ แฮกกี้บอกว่ามีกับข้าวแล้ว ก็เลยไม่ได้ลงมากินด้วยกันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ กินสามคนก็แซ่บคือเก่าจ้า หม้อใหญ่ๆ จุกๆ ไปเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแซ่บๆ นำกันจ้า เฮ็ดเผื่อแล้วเด้อ ผู้ใดสนใจอยากสั่งซื้อเส้นข้าวปุ้นของเฮาก็ทักแชทเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งเด้อจ้ะพี่น้อง ห่อละ 25 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 4 ห่อแถม 1 ห่อนะคะ ซื้อครบ 300 ส่งฟรีเนาะจ้ะ ซื้อ 100 แถมห่อหนึ่ง ซื้อ 200 แถม 2 ห่อนะคะ ซื้อครบ 300 ส่งฟรีเด้อค่ะพี่น้อง ฝากอุดหนุนสินค้าของเฮาแหน่เด้อค่ะ ตั้งใจเฮ็ดขายแฮงๆ นะคะ เพราะว่ากินแล้วมันแซ่บมันอร่อยนะคะ ก็เลยเฮ็ดขายปันพี่ปันน้องกินนำกันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มา มา มากินนำกันจ้า สุดท้ายนี้ขอฝากอีกนิดนึง ฝากเพจอ้ายชัยเหวงแหน่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ลาวไปเปิดเพจใหม่นะคะ ก็ฝากไปติดตามเพจลาว ลงลักษณะคล้ายๆ กันนี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นคลิปสั้นแบบว่าทำอาหาร เฮ็ดกับข้าวครัวบ้านๆ ของเฮาเนาะค่ะ ฝากไปติดตามเพจลาวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีเด้อจ้า